เอาเลยครับสวัสดีชมนะครับผมวัตนาเบ้กลับมาพบกันอีกครั้งในนิยายวายเรื่องโลจิสติกติดเมียโดยดองกี้ตอนที่ยี่สิบสี่นะครับเรื่องราวจะเป็นไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ ตอน KISS 7 เวลาหกนาฬิกา ตอนนี้ผมกำลังนั่งสับประงกระหว่างรอข้าวต้มปลาที่ร้านอาหารใต้หอ จริงๆร้านยังไม่เปิดแต่ผมบอกป้าแกว่าพี่สิงห์เมาแล้วต้องการข้าวต้มร้อนๆแก้แห้งป้าแกเลยทำให้ผมสั่งข้าวต้มปลาสามที่และข้าวผัดหมูหนึ่งกล่องข้าวผัดอะของผมข้าวต้มอะของพวกพี่มันส่วนพี่อิกกับพี่แฮมยังไม่ตื่น ผมลองเข้าไปดูมาแล้วแม่งง่วงอะเพิ่งได้นอนตอนตีสี่เพราะต้องคอยประคบปากพี่มันน่ะง่วงโคตร โทรศัพท์สี่เหลี่ยมสีดำที่วางอยู่บนโต๊ะตรงหน้าสั่นคลืดๆพร้อมเสียงเรียกเข้า ผมดูเบอร์ที่โทรเข้ามาก่อนขมวดคิ้วและกดรับสายไอ้โซ่ มันไม่ใช่คนที่จะโทรหาเพื่อนตอนเช้านะเนี่ย มีอะไรมึง มึง คือกู ผมขมวดคิ้วแล้วลุกออกมาด้านนอกร้านก่อนหาที่ว่างเพื่อคุยโทรศัพท์ น้ำเสียงของโซ่ฟังดูเครียดๆปนกังวลเนี่ย เท่าที่จำเสียงได้เสียงเครียดๆล่าสุดคือเครียดที่ไม่ได้กระทืบแม่เลี้ยงแล้วตอนนี้มันเครียดอะไรวะมึงใจเย็นๆแล้วค่อยๆพูด กู ต้องทำยังไงวะ พี่ไพ่มัน ทำกูลุ้นกว่าหวยที่ซื้อมาอีก กูได้กับพี่ไพ่วะแคท วินาทีนั้นมันถูกรถสิบล้อแถมพ่วงชนเข้าอย่างจังตามด้วยรถไฟลอยเข้ามาทับเท่านั้นยังไม่พอผมรู้สึกเหมือนจมดิ่งสู่ใต้มหาสมุทรแปซิฟิกอันหนาวเหน็บและถูกปลาหมึกเหวี่ยงขึ้นสู่ฟากฟ้าจนแสงพระอาทิตย์แผดเผาง่ายๆคือผมบอกไม่ถูกว่าตอนนี้รู้สึกยังไง เมื่อคืนกูพลาดเองที่ไปแหย่พี่มันกูแค่หมั่นไส้ที่แกล้งให้กูใส่หมวกทุเรศทุเรศนั่นแต่กู ค่อยๆมึงใจเย็น ใจเย็นๆค่อยๆเล่าถ้าเล่าเร็วไปกูเสือกไม่ทันเออไม่ใช่ไม่ใช่ฟังไม่ทันจับใจความไม่ถูก กูมองว่ามันน่ารักว่ะพี่มันขาวมากเลยแล้วยิ่งตอนมันงองแงกูยิ่งอดไม่ไหว เสียงเพื่อนเริ่มเพ้อลอยเหมือนคนดูดเนื้อจริงๆ สุดท้ายกูก็จับพี่มันกดมันไม่ปฏิเสธกูอ่ะกูก็ได้ใจแต่พอมาเมื่อกี้กูลุกจากเตียงแล้วเกี่ยวผ้าห่มติดมากู คือคือกูเห็นเลือดว่ะ รุนแรงดุเดือดจังครั้งแรกไงมึงมันก็คล้ายๆกับผู้หญิงนั่นแหละสิงอะสิง รู้ดีทั้งที่ไม่เคยเอาใครเนี่ยนะ เออกูมันไม่ฮอตเหมือนมึงอะไอ้หน้าแกไอ้ไฟทำไมทำไมทำไมล่ะ ไม่ได้เอาใครแล้วจะทำไม เพราะมึงจะโดนกดไงลูกยายปิน มันวางสายทันทีที่พูดจบ ด่าไม่ทันผมกลับมาที่ร้านพอดีกับข้าวต้มปลาเสร็จแล้วผมจ่ายเงินและถือถุงข้าวต้มปลาไปในร้านสวัสดิการก่อนซื้อนมถั่วเหลืองและตะซอยมาสามกล่องใหญ่ เอ้าตื่นแล้วเหรอขึ้นห้องไปกินข้าวก่อนครับ ออกมาร้านสวัสดิการเดินไปที่ห้องติดต่อก็เห็นพี่อิกและพี่แฮมตื่นแล้ว พวกพี่ลุกตามผมมาก่อนพาขึ้นไปที่ห้อง ไหวปะพี่ ผมถามทั้งสองคน พี่อีกพยักหน้าแขนกอดอก แล้วพิงผนังลิฟต์หัวเอ็นพิงไหล่พี่แฮมพร้อมหลับตา ผมหันหน้าหนีแล้วกัดปากแน่น เชี่ย น่ารักอะส่วนพี่แฮมก็ทำแบบเดียวกัน แต่แค่หัวเอ็นพิงผนังลิฟต์ เต็งไอ้ลิฟต์เวนเสียงดัง ผมถอนหายใจและเดินนำพี่มันมาที่ห้อง พอเปิดประตูเข้าไปก็ให้พี่มันรอที่ห้องนั่งเล่น ผมเอาข้าวต้มกับนมไปในโซนครัวที่ไม่เคยเข้า ไอพี่สิงห์ก็ไม่เข้าเพราะทำไม่เป็น แต่ครัวของหอมีแค่เคาน์เตอร์สูงระดับเอวและพวกถ้วยชามจานไหและช้อน ไม่มีเตาแก๊สหรือไมโครเวฟ เหมือนทำไว้ให้กินข้าวเฉยๆอะไม่ให้ติดไฟทำอาหารกันเอง ผมเทข้าวต้มปลาใส่สามถ้วย ยกใส่ถาด เอานมวางบนถาดแล้วยกออกไปให้พี่มันที่ห้องนั่งเล่น อ่ะ พี่กินกันก่อนเลย เดี๋ยวผมไปปลุกพี่สิงห์ก่อน พี่อีกดันโซฟาออกแล้วนั่งลงกินที่พื้นแทน เพราะที่มันแคบอะแล้วพี่มันสองคนก็ตัวเท่าควาย เดี๋ยวพี่สิงห์ออกมาอีกที่ไม่พอ ผมกลับเข้ามาในห้องครัวแล้วเดินไปหาพี่สิงห์ที่เตียง พี่สิงห์ตื่นมากินข้าวก่อน ผมเขย่าตัวแรงๆ แต่พี่มันขยับนอนหันหลังให้เฉย พี่สิงห์ไว้ ตื่นมากินข้าวได้แล้ว ผมดึงแขนพี่มันสุดแรงจนงัดพี่มันให้ลุกขึ้นนั่งได้ ปากพี่มันหายบวมแล้ว แต่ตามันไม่ยอมลืมสักที พี่สิงห์ยกมือเสยผมลวกๆ ก่อนลืมตาและหันมองหน้าผม สภาพตอนตื่นหลังจากเมาเป็นหมานี่มันโคตรเชี่ยเลยพี่มึงเอ้ย ตาตี หน้ามันมัน ผมยุ่งยุ่งๆ แต่พอมองตั้งแต่คอลงไป ชัด หน้าแดก เอ้ย หน้าอิจฉา คิคริ
เมีย
อะไร
งู
ฮะ ไหนไหน ผมกระโดดขึ้นเตียงแล้วกอดแขนพี่มันแน่น งูเป็นสัตว์ที่ผมเกลียดและขยะแขยงมากที่สุด ผมไม่ชอบมันเลยจริงๆอ่ะ ผมร้องไห้เลยถ้าเจอมัน มันอยู่ไหน มันอยู่ไหน ผมหันมองพี่สิงห์ รู้สึกตาร้อนเผาจะร้องไห้ พี่สิงห์จับมือผมไปวางตรงเป้ามัน ผมนิ่งมองหน้าพี่มันอึ้งๆ พี่สิงห์กดมือผมลงหนักกว่าเดิม จนผมรู้สึกถึงบางอย่างที่อยู่ภายใต้ผ้าห่ม
งูสิงตื่นนะเมีย
ฮึ จุกสด ผมสะบัดมือหลุดและกำทุบลงไปเต็มแรง พี่สิงห์มันล้มลงนอนแล้วกุมเป้าดิ้นไปดิ้นมา ผมลงจากเตียงก่อนมองหน้าพี่มันเคืองๆ ลุกไปแดกข้าวก่อนที่พี่มันจะได้แดกตีน พี่สิงห์หัวเราะ แต่ก็นิ่วหน้าด้วยความเจ็บปวดก่อนลุกไปสวมบ็อกเซอร์สีดำและเดินเจ็บๆออกจากห้องไป ผมถอนหายใจและยกมือเสยผมลวกๆ It's so big ผมเดินออกจากห้อง เห็นพวกพี่มันนั่งกินข้าวต้มปลาเงียบๆ แถมกินนมตาม ผมเอาข้าวมานั่งกินกับพวกพี่มันเว้ย กินไปตาจะปิดไป
เรารู้ได้ไงว่าพวกพี่ต้องกินข้าวต้มปลากับนมถั่วเหลือง
พี่สิงห์มันถามแล้วตักข้าวต้มปลาเข้าปาก พี่อิกกับพี่แฮมก็มองหน้าผมด้วยความสงสัย พี่หมีบอก พี่หมีช่วยแบกพี่อิกเข้ามาในหอ พี่เอกแบกพี่แฮม แล้วพี่หมีก็ขับรถของพี่สิงห์ไปเก็บที่ ก่อนเขียนใส่กระดาษว่าแต่ละคนเป็นยังไงเวลาเมา และอะไรแก้แฮงได้ดีที่สุดสำหรับพี่สี่คนน่ะ ผมก็ไม่ได้อยากจะเข้าข้างนะ แต่พี่หมีต้องมีเหตุผลนะถึงได้ทิ้งพวกพี่ ทุกๆเรื่องล้วนมีเหตุผลของมัน แต่มันก็อยู่ที่ว่าเจ้าของเรื่องเขาจะบอกหรือเปล่า ผมพูดและตักข้าวผัดเข้าปาก แอบสังเกตว่าพวกพี่เขาไม่แตะช้อนกันแล้ว ผมเลยถอนหายใจเอื้อม กินไปเถอะ ถึงพี่หมีจะบอกแต่คนซื้อมันก็ผมป่ะ แกล้งทำน้ำเสียงไม่พอใจ พวกพี่มันถึงได้กินต่อ ผมจะบอกเรื่องพี่ไพ่ดีไหมวะ แต่ไม่อะไว้ให้รู้เองแล้วกัน
วันต่อมา
วันนี้วันเสาร์และเป็นวันหวยออกและเป็นวันหยุดของผมกับพี่มันเราเลยลงฟังหวยที่ร้านข้าวเราตกลงกันว่าถ้าหากหวยของพี่สิงห์ถูกไม่ว่าจะอะไรก็ตามหรือใกล้เคียงก็ถือว่าผมแพ้ต้องถูกพี่สิงห์ทำโทษอะไรก็ได้แล้วแต่พี่มันน่ะเจ็ดครั้งเท่ากับตัวเลขสุดท้ายของลอตเตอรี่แต่ถ้าเลขของพี่มันไม่ได้ใกล้เคียงเลยแม้แต่ตำแหน่งเดียวพี่สิงห์มันต้องถูกผมทำโทษเจ็ดครั้งเหมือนกันตอนแรกจะทำข้อตกลงหลังซื้อขายแต่พี่แม่งเมาก่อนไงเลยชวดไปแต่รอบนี้ไม่แน่อีกไม่กี่นาทีมันก็จะออกหวยสองตัวล่างแล้วแต่ถ้าถูกสองตัวหลังจริงๆได้ได้สี่พันเลยนะเพราะมีสองใบคิคิเงินกินขนมละแต่เอ๊ะผมจะตื่นเต้นทำไมวะถ้าถูกผมได้ตายเลยนะ รางวัลเลขท้ายสองตัวเลขที่ออก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด เน้นชัดเลยศูนย์ เจ็ดผมก็มองลอตเตอรี่ในมือของตัวเองแล้วเม้มปากแน่น คิ้วขมวดมุ่นก่อนเงยหน้ามองพี่มันที่ยิ้มกว้างโชว์ฟันเรียงสวย แถมสายตาที่มองผมนี่แบบแดกกูเหอะ ทิ้งเลยเนาะ
ห้ามทิ้งครับ เก็บไว้ และบทลงโทษสำหรับเมียแคทที่น่ารักของพี่
ผมกลืนน้ำลายลงคออึกใหญ่แล้วมองรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ของพี่มัน พี่สิงห์เลียปากตัวเองพร้อมกับโบกลอตเตอรี่ในมือไปมา
เราต้องให้พี่จูบเจ็ดครั้ง จะตอนไหนก็แล้วแต่พี่โดยที่เราห้ามขัด ตามสัญญาที่ตกลงกันไว้
จะจูบ
เย็บ K I S S Kiss ที่หมายถึง จูบแบบลึกซึ้ง
พี่สิงห์ยักคิ้วแล้วเอาลอตเตอรี่ตีหัวผมมาเบาสองสามครั้งก่อนจะลุกขึ้นยืน
ไปเตรียมตัวเที่ยวกันครับที่รัก
ผมทำหน้าสังกะตายก่อนลุกตามพี่มันไปพี่สิงห์เอาลอตเตอรี่ของผมไปเก็บไว้ก่อนพากันเข้าลิฟต์ทันทีที่ประตูลิฟต์ปิดลงพี่สิงห์มันก็ดึงผมเข้าไปหาก่อนดันติดผนังลิฟต์ผมเลิกลักยกมือดันอกกว้างไว้ทันทีแต่แม่งพอได้ลองจับแบบเต็มมืออกพี่มันโคตรแข็งและโคตรกว้างเลยผู้ชายเหมือนกันทำไมถึงแตกต่างขนาดนี้พอเสียงลิฟต์ดังพร้อมกับประตูเปิดออกพี่สิงห์มันก็ยื่นมือไปกดเลขชั้นรัวๆก่อนหันกลับมามองหน้าผม
เริ่มจูบครั้งที่หนึ่งเลยนะครับ ไม่ต้องกลัว มันไม่น่ากลัวขนาดนั้น เมียอาจจะชอบมัน
พี่สิงห์เลื่อนฝ่ามือข้างนึงเลื่อนมาแนบแก้มผมอย่างเบามือปลายนิ้วโป้งปาดในฝีปากผมอย่างอ่อนโยนหัวใจผมเต้นแรงมากๆมือเผลอกำเสื้อตรงอกเขาแน่น
ผ่อนคลาย
ริมฝีปากหนาแนบลงทันทีที่พูดจบผมพยายามตอบโต้นะแต่ทำไม่เป็นจะปฏิเสธก็ไม่ได้เพราะนี่คือการลงโทษของผมพี่สิงห์ก็ค่อยพาออกก่อนกดจูบเบาๆแล้วมองหน้าผมยิ้มๆผมโคตรเขินนะบอกเลยคือถูกผู้ชายจูบครั้งแรกอะแถมลิฟต์แม่งเปิดเปิดปิดปิดอยู่เนี่ยกว่าจะหมดก็กินเวลาไปนาน ผมไม่รู้ว่ามีคนเห็นไหมเพราะตอนนั้นผมไม่รับรู้อะไรเลยนอกจากสัมผัสจากพี่สิงห์
พี่เหลืออีกหกครั้งนะครับ
ผมพยักหน้าแล้วก็มองเท้าตัวเองหาเอ้ยโคตรเขินน่ะไม่กล้ามองหน้าพี่มันเลยพี่สิงห์กอดคอผมแล้วพาออกจากลิฟต์ไปห้องเพื่ออาบน้ำแต่งตัวไปเที่ยวห้างแต่ก่อนไปห้างก็ต้องขึ้นเงินก่อนน่ะสี่พันเลยนะเว้ย
ไม่ขึ้นเงินได้ปะพี่อยากเก็บไว้
เข้าห้องมาพี่สิงห์มันก็เริ่มงองแงแล้วทำไมถึงอยากเก็บ
ก็ของคู่เรากับพี่นี่ พี่ชอบนะที่เราเสนอลอตเตอรี่มา ถ้าเอาไปขึ้นเงินเราจะได้มันคืนไหมล่ะ พี่ไม่รู้เลย
เออก็แล้วแต่ละกันตามใจพี่อ่ะถึงจะบอกของคู่กันแต่เงินที่ซื้อก็เงินพี่มานี่ละพี่สิงห์ยิ้มและลากผมไปที่เตียงมันก่อนเอาปากกาที่หัวเตียงมาให้
เขียนความรู้สึกของเราลงไปแล้วซื้อกรอบมาใส่กันครับ
ผมรับปากกากับลอตเตอรี่มาก่อนมองหน้าพี่มันที่ตอนนี้ดูตั้งใจเขียนมากๆทำไมพี่มันถึงต้องจริงจังขนาดนี้ด้วยนะผมถอนหายใจและเขียนมันลงไปก่อนส่งให้พี่มาแล้วหนีกลับมาที่เตียง ข้อความที่ผมเขียนไปมันไม่ได้ยาวและไม่ได้ลึกซึ้งแต่มันเป็นสิ่งที่ผมอยากบอกพี่มัน พี่สิงห์ thank you for everything ผมไม่เก่งอังกฤษแต่ผมเขียนเท่าที่ผมพอจะเขียนได้ ก็หวังว่าพี่มันจะรับรู้อะนะเนี่ยไม่ใช่แฟนแต่ทำแม่งทุกอย่าง นี่ถ้าเป็นแฟนไม่ทำอะไรที่มันมากกว่านี้เลยเหรอวะ แล้วผมจะคิดอกุศลทำไมตอนแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะ
ห้างสรรพสินค้าชั้นนำ สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาที
หลังจากอาบน้ำแต่งตัวหลังฟังผลหวยและถูกทำโทษไปแล้วหนึ่งครั้งตอนนี้ผมกับพี่สิงห์เดินโง่ๆตากแอร์อยู่ในห้าง มีนักศึกษาหลายสถาบันเดินเที่ยวสวนกันไปมา นักเรียนมัธยมทั้งคอซองทั้งคอปกเดินกันให้ควักส่วนมากก็เป็นนักเรียนของโรงเรียนเอกชนที่อยู่ละแวกนี้ เหตุผลที่เดินโง่ๆก็เพราะหนังที่เราจะดูมันเป็นรอบสี่ทุ่มซึ่งเป็นรอบสุดท้ายเลยมั้งและคนที่เลือกดูดึกๆแบบนี้ก็มีแค่คนเดียวครับพี่สิงห์มันเนี่ยกลับหอก่อนป้าใกล้ๆแล้วค่อยมาพอเริ่มปวดขาก็เริ่มอยากนอนพักพี่สิงห์มันมองหน้าผมแล้วส่ายหัวก่อนลากผมเข้ามาในร้านน้ำร้านหนึ่งพี่มันให้ผมนั่งโต๊ะที่ว่างอยู่ส่วนพี่มันไปสั่งน้ำให้ร้านนี้บรรยากาศชิลๆดีครับเขาตกแต่งร้านแตกต่างจากร้านอื่นๆที่รอบด้านเป็นกระจกแต่ที่นี่เป็นผนังกับปูนให้อารมณ์แบบนั่งอยู่ในห้องที่บ้านเลยครับโต๊ะทรงกลมสูงพอดีพอดีกับเก้าอี้หรืออาจจะสูงเลยขึ้นไปหน่อยส่วนเก้าอี้เป็นเก้าอี้บุนวมขนาดนั่งคนเดียวสีคล้ำๆเทาๆหม่นๆยังไงไม่รู้ผมนั่งก่อนถอดรองเท้าและยกขึ้นขัดสมาธิ สักพักพี่สิงห์มันก็มานั่งตรงข้ามพร้อมกับโกโก้ปั่นแก้วนึงส่วนของพี่มันน่าจะกาแฟร้อนน่ะควันขโมงเลย
นั่งพักก่อนแล้วกันนะ พี่คุยกับทางร้านแล้วซื้อชั่วโมงไปแล้ว
เปลืองพี่มึงใช้เงินเปลืองมากอ่ะแล้วเปลืองไปกับผมเนี่ยไม่ใช่เลยนะเว้ยเอาง่ายๆก็อย่างที่ผมเคยบอกอ่ะทุกๆอย่างพี่มันจ่ายให้หมดเลยผมเกรงใจไงแต่พี่มันแม่งเฮ้ย
รีบๆเป็นเมียพี่ดิ จะได้ใช้อย่างไม่เกรงใจ
ต่อยป่ะตรงนี้เลยพี่สิงห์มันหัวเราะแล้วก็จิบกาแฟมันไปผมยกแก้วโกโก้ขึ้นดูดก่อนวางลงชื่นใจแล้วผมเท้าศอกบนที่วางแขนมือค้ำคางพลางกวาดสายตามองไปรอบๆร้านมีคู่รักหลายๆคนเลือกมาร้านนี้และนั่งสวีทกันอย่างออกหน้า มีความรักหลากหลายรูปแบบมากทั้งครอบครัวเพื่อนและคนรักแม้จะต่างเพศหรือเพศเดียวกันพวกเขาล้วนแสดงความรักกันอย่างไม่อาย สายตาของพวกเขาที่มองกันมันเปลี่ยนไปด้วยความรู้สึกมากมายและตอนนี้สายตาผมกำลังจับจ้องที่คู่รักชายชายคู่หนึ่ง ฝ่ายผู้ชายที่ตัวใหญ่ๆกว่านิดๆมีเขาหน้าฝรั่งหน่อยเขามองคนรักของเขายิ้มยิ้มและยกมือปาดเช็ดปากให้ ผมไม่รู้ว่ากินอะไรเลอะเพราะแฟนเขานั่งหันหลังให้ผม แต่แล้วเสียงชัตเตอร์ที่ดังดึงให้ผมหันกลับไปมองหน้าพี่มัน อะไรอะถ่ายรูปใคร พี่สิงห์ยิ้มแล้วหันหน้าจอให้ดู
น่ารักนะเราอะ
พี่สิงห์หันจอกลับไปแล้วเก็บโทรศัพท์ลงกระเป๋ากางเกงตามเดิม พี่แม่ง ผมยังไม่หล่อเลยนะเว้ย ผมไม่ได้จัดด้วยฮ่าแต่ผมทำอะไรไม่ได้นอกจากนั่งคิ้วขมวดมองพี่มันเคืองๆ
สักหกโมงเย็นไปหากรอบรูปกันนะ
เออ
โกรธพี่เหรอ พี่แค่อยากถ่ายตอนเราสนใจอะไรอยู่นี่ครับ อย่าโกรธพี่เลยนะ
พี่สิงห์มันลุกจากเก้าอี้มันแล้วก้าวแค่ก้าวเดียวมาหาผม ระยะห่างเหมือนไม่มี ก่อนนั่งยองๆลงตรงหน้า มือหนาสองข้างวางลงบนที่พักแขน ผมก็มองหน้าพี่มันแล้วพยายามกลั้นขำ มันเหมือนหมาตัวใหญ่ๆเลยอะ ผมไม่หล่อไง หัวก็ยุ่งอะ
ไม่หล่อแต่น่ารักนะครับ น่ารักจนพี่หลงแล้วหลงอีก จนไม่รู้จะหลงยังไงแล้ว
จากที่จะขำกลับกลายเป็นผมที่เขิน ผู้ชายจะไปต้องเขินที่ผู้ชายด้วยกันพูดว่าน่ารักเหรอ ผมมองหน้าพี่มันอีกครั้งแล้วหัวเราะกลบเกลื่อน ทั้งที่อีกไม่กี่นาทีแก้มผมมันจะระเบิดเพราะพี่หานี่นั่งจ้องไม่หยุด เออ ไม่โกรธละไม่โกรธละ ไปนั่งดีๆเหอะ พี่สิงห์ยิ้มแล้วลุกกลับไปนั่งที่เดิม เรานั่งอยู่ที่ร้านนี้จนถึงห้าโมงห้าสิบซึ่งมันก็ชั่วโมงกว่าๆนั่นแหละ พอออกจากร้านอย่างแรกที่พี่มันอยากได้คือกรอบรูป เราเดินหาร้านอยู่นานมาก จนกระทั่งถึงร้านที่ขายภาพวาดต่างๆ และโชคดีที่เขามีกรอบรูปเปล่าๆแยกขายด้วย นอกจากรูปภาพยังมีภาพปัก cross stitch อัดกรอบด้วย แต่ที่พิเศษสุดๆเลยก็คือเราสามารถเอารูปของตัวเองให้ทางร้านพิมพ์ลงบนผ้าปัก cross stitch สีขาว โดยเลือกขนาดได้เลย ถ้าขนาดไม่ใหญ่มากก็ใช้เวลาปักไม่นานค่ะ หรือจะซื้อกลับไปปักต่อที่บ้านก็ได้ ถ้าต้องการขนาดที่ใหญ่กว่าทางร้านมีให้ เจ้าของร้านพูดบอกขณะที่พี่สิงห์ยกโทรศัพท์ขึ้นมาแล้ว
เอาขนาด เอ สาม ดีกว่าครับ เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปกับน้องก่อน
พี่สิงห์ลากผมมามุมอับของร้าน โดยที่เจ้าของร้านอนุญาตเรียบร้อย เจ๊แกคงคิดได้ว่าผมอาย ผมไม่ได้อายแต่ผมเขินเว้ย เพราะท่าทางที่พี่สิงห์มันต้องการ มันโคตรจะเป็นอะไรที่เขินมากมายสำหรับผมอะคือมันไม่ได้เลทอะไรหรอกครับ แค่มองหน้ากัน จ้องตากันพอ แต่คือสายตาของพี่สิงห์อะผมจ้องไม่ได้ไง
ถ้าไม่ทำแบบนี้แล้วเราจะเอาแบบไหนครับ
พี่สิงห์ดูผิดหวัง ผมรู้สึกผิดอะแต่ผมจ้องตาพี่มันไม่ได้จริงๆนะ ผมกลัวว่าถ้าจ้องแล้วจะถูกสายตาพี่มันดึงดูดอะผมกลัวว่าผมจะทำหน้าทำตาแปลกๆไปไง ผมสูดลมหายใจเข้าลึกๆ ก่อนเอาโทรศัพท์พี่สิงห์ที่เข้ากล้องโหมดกล้องหน้าไว้ก่อนแล้วมาถือไว้ พี่สิงห์มองกล้องนะ ห้ามหันมาด้วยไม่งั้นผมตบพี่ด้วยไอโฟนเครื่องนี้แน่ ผมยกกล้องอยู่ในระดับหน้าพี่มัน ก่อนสูดลมหายใจลึกๆ อีกครั้ง สายตาผมจับจ้องไปที่แก้มพี่สิงห์ ถ้าหอมแก้มมาในระดับนี้คงอยู่ที่สันกราม ต้องเขย่งเท้าหน่อย พอคิดได้แบบนั้นผมก็เขย่งปลายเท้าขึ้นทันที จุ๊บ ริมฝีปากผมแนบลงบนแก้มพี่สิงห์ กลิ่นขี้มันอ่อนของพี่มันทำให้ผมใจเต้นแรงชิบหายอ่ะ ผมกดค้าง พอนิ้วที่จะลั่นชัตเตอร์มันเสือกแข็งค้างอ่ะ มือสั่นด้วย ผมไม่ได้กดนะพอผมผละออกถึงเห็นรอยยิ้มพี่มันน่ะพี่สิงห์มาดูชัตเตอร์ชนิดที่ว่าไม่รู้ได้กี่รูปพี่สิงห์เลื่อนดูรูปและส่งโทรศัพท์ให้ผม อะไร มองแต่โทรศัพท์มาผมไม่กล้ามองหน้าพี่มันแล้วอยู่ๆหน้าก็บางกระทันหัน
เอาไปให้พี่เขาที แล้วเราเลือกเลยเอารูปไหน
เออผมรับโทรศัพท์พี่มันมาก่อนหมุนตัวเดินออกไปหาเจ้าของร้านไม่ไหวหัวใจทำงานหนักสัสหลังจากเมียแค่เดินออกไปแล้วสิงห์ก็ทรุดนั่งยองๆกอดขาซบหน้าบนเข่า ริมฝีปากฉีกยิ้มกว้างอย่างห้ามไม่อยู่ รู้สึกตึงแก้มราวกับแก้มจะแตกยิ่งข้างที่ถูกปากนิ่มๆแนบมาความรู้สึกของเมียแค่ยังติดอยู่เลยสิงห์เงยหน้าขึ้นและยกฝ่ามือแตะแก้มข้างนั้นมาเบากำหมัดดึงเข้าหาตัวอย่างมุ่งมั่น
คืนนี้กูจะอาบน้ำแค่คอลงไปแปรงฟันอย่างระวังไม่สิ ดูหนังกลับไปก็ดึกไม่อาบแม่งเดี๋ยวรอยหอมน้องมันหาย
พอตั้งปณิธานเรียบร้อยแล้วก็ลุกขึ้นยืนเต็มความสูงจัดเสื้อเล็กน้อยทำหน้านิ่งๆแล้วเดินออกไปหาน้องมาที่หน้าร้านตอนส่งรูปให้เจ้าของร้านในเมลเป็นอะไรที่โคตรเขินน่ะตอนเธอเปิดมาเธอมองผมยิ้มๆก่อนจะพิมพ์รูปลงบนผ้าปัก cross stitch ขนาด เอ สาม ที่ใหญ่ที่สุดในร้านระหว่างรอผ้าพิมพ์เสร็จเจ้าของร้านก็เลือกด้ายสีให้ตรงกับพวกเรามากที่สุดที่ยากคงเป็นผิวของผมอะผมเป็นคนผิวขาวแต่ก็ไม่ได้ขาวเท่าผ้าปะวะเจ้าของร้านอยากได้ให้เหมือนแต่ถ้าเอาด้ายขาวมันก็ดูกลมกลืนกับผ้าไปเลยเอาสีไข่ไข่นวลๆให้ส่วนสีผิวพี่สิงห์ทางร้านเอาสีไข่อีกระดับให้ เดี๋ยวฉันจะทำให้ดูนะคะ และหลังจากนั้นคุณลูกค้าก็นั่งทำเลยรีบไปไหนหรือเปล่าคะ
ผมมีรอบหนังตอนสี่ทุ่มสิบครับ
พี่สิงห์ตอบ ถ้าอย่างนั้นก็นั่งทำไปเรื่อยๆเลยนะคะพอถึงเวลาดูหนังเดี๋ยวฉันจัดการใส่กระเป๋าให้ เราพยักหน้าแล้วนั่งรอผ้าที่พิมพ์รูปอยู่ผมไม่กล้ามองหน้าพี่มันเลยมองไปรอบๆร้านแทน
เมีย
ฮะ
หอมอีก
แค่ครั้งเดียวพอ ผมหันไปถลึงตาใส่พี่มันแล้วหันกลับไปมองนอกร้านต่อแค่ครั้งนั้นครั้งเดียวก็พอแล้วก็คนมันเขินปะวะฮะแค่หอมครั้งเดียวก็เขินชิบหายแล้วถ้าหอมต่อมีหวังผมเนี่ยทำตัวไม่ถูกขนาดไอ้มังกือผมยังไม่หอมเลยผมหอมแค่พ่อถ้าจะบอกให้ผมคิดซะว่าพี่สิงห์เป็นพ่อใช่ครับมันเป็นพ่อไม่ใช่พ่อทูนหัวแต่พี่มันจะบอกเหมือนตอนนั้นว่าพ่อของลูกลูกอสุจิผมด้วยเนี่ยดังนั้นเฉยๆไว้เหอะปลอดภัยสุด
เอาแล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ยี่สิบห้านะครับถ้าใครอยากติดตามผลงานนักเขียนเพิ่มเติมสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับตอนหน้าจะเป็นไงนั้นฝากติดตามด้วยนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใน อี พี ต่อไปเจอกันครับ